สวัสดีครับทุกคนนี่คือวุ่นวาย สตอรี่ Channel ครับผมจะเอาน้องตัวเล็กตัวนี้ไปให้
ข้าวสวยให้ให้สวยให้สวยเล่นดีกว่าไปดูซิว่าข้าวสวยจะหยอกหนูไหมนะหนูมีชื่อหรือยังหนูยังไม่มีชื่ออามมัมมัมมัมหนูเป็นอะไรหนูเป็น baby ใช่ไหมหนูเป็น baby ไปให้สวยดีกว่าอ่ะหนูต้องใช้เสียงใหม่
แนะนำตัวชี้แนะนำตัว
อาม สวัสดีครับก่อนเอ้ยสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะหนูหนูหนูชื่ออะไรลูกหนูไม่มีชื่อเอ้ยสวัสดีค่ะนี่คือวุ่นวาย สตอรี่ Channel นะคะหนูหนูหนูจะต้องไปแนะนำพี่สวยก่อนพี่สวยพี่สวย
สวยสวยสวัสดีค่ะอ่ะสวยน้อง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 
เฮ้อ ตัวยังนี่ อุปูอิปิอุปูอิปิสบลีโกกีสบลีโกไก่แท้ หมาดิ
เอา เอาสวยหมาเนี่ยนี่ สวย สวย เอามึงกับบ่คือบ่ทักทายเขา เขาย่างมาดมมึงปานนั้นมึงกะตกอูตกเอตกอาหรอแม่ เจ้าของเป็นเด็กใหม่แม่เจ้าของสิไม่ยิงจ่องหองอะไรจังไดจะมายิงจองหองพองขนได้ยังไงตัวเองเป็นเด็กใหม่ตัวเองต้องทักทายพี่เขาสิรุ่นน้องต้องไหว้รุ่นพี่เข้าใจไหม จะมายิงและจองหองได้ยังไงเออเอาใหม่ไปทักทายพี่สวย สงสัยอยากนอนว่ะอย่าเพิ่งนอน ต้องไปทักทายพี่สวยก่อน เฉยๆสิ ทักทายพี่สวยก่อนนะค่อยนอนนะอ่ะเรามาทักทายพี่สวยกันเถอะ เอาบักเจ้ากับบักเหนียวเจ้าเหนียว มาทักทายน้อง เฮ้ย มามาน้อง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 อู้เจ้าเจ้าดูสนใจเจ้าน้องน้องน้อง น้องหมาน้องหมาเป็นหมาเป็นหมาหมาตัวเมียหมาตัวเมีย เอีย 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 อุ้ยบักเจ้าถอนหายใจเอียเอ้า ก็บอกว่าให้ทักทายเขา ให้ทักทายเขาไม่ใช่ให้มาจองหองพองขนอยู่ตรงนี้ ให้แบบว่าทักทายที่ว่าหนูชื่ออะไรแนะนำตัว หนูเป็นตัวอะไรบอกพี่เขาเขาไม่รู้จักตัวเองตัวเองเข้ามาใหม่อ่ะตัวเองจะมาพองหอนพองขนอะไรอย่างนี้ เหลือเหนียวตัวเดียวแล้วนะโอกาสสุดท้ายนะ ทำให้สำเร็จนะอย่างน้อยถ้าพี่เหนียวพาเข้าพวกได้อ่ะหนูก็จะได้เป็นแก๊งขี้กระโปกหมานะโอเคไหม จะเป็นแก๊งขี้กระโปกหมาไหม อ่าถ้าจะเป็นแก๊งขี้กระโปกหมาต้องทำตัวดีๆกับพี่เหนียวนะดึงพี่เหนียวให้ได้นะตกพี่เหนียวด้วยความน่ารักให้ได้นะ ไป ตายละด่ามากูซะละหมาอยากนอน เดี๋ยวเราจะพาไปแนะนำพี่เหนียวกัน เหนียวอยู่ไหนวะ โอ้เหนียวอยู่นู่น ตาเหนียว ตาเหนียวเก่งมีอะไรให้ดู ตาเหนียวครับ ตาเหนียวครับเก่งมีอะไรให้ดูลูก ตาเหนียว เหนียวครับ เหนียวมึงมีหูบ่เหนียว เหนียวเก่งมีอะไรให้ดู เหนียวครับเหนียวเก่งมีอะไรให้ดูนี่ นี่
โอ้ตัวอะไรครับตัวอะไรครับเออ เออเออตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไรอู้น้องน้องเป็นผู้หญิงเหรอน้องเป็นเออไปแล้วนะครับเหม็นจิม
เอาทำไมไม่แนะนำตัวเจ้าเจ้าดูน้องดูน้องลูกดูน้อง เอาเสียวว่างทั้งหัวกับบ่ได้เอา วาสนามึง โมเมนอยู่ผิดบ้านนี่หลีติลูก เขาบ่เอาเจ้าของเลยน่ะ อ๋อรู้แล้วโอกาสสุดท้ายรู้แล้วเฮ็ดจังไหน ไปฝากตัวกับคริสติน่าเลยคริสติน่า นี่คริสติน่าพ่อพ่อพ่อขอเอาเด็กๆเข้ามาวิ่งในบ้านได้ไหมเอาเข้ามาวิ่งเพิ่มสีสันในบ้านได้ไหมคริสติน่าไอ้คริสติน่ายิ้มหนูต้องขออนุญาตพี่สากนะ ไหนขออนุญาตพี่สากสิ อ่ะขออนุญาตพี่สาก ขออนุญาตขออนุญาต ขออนุญาตพี่สากสิถ้าพี่สากโอเคหนูก็โอเคนะ จะได้ในบ้านจะได้มีเสียงรอยยิ้มเสียงหัวเราะ ขออนุญาตพี่ฉากสิ พี่ฉากเขาว่าไง ที่หนูอยู่ได้เนี่ยถ้าถ้าหนูอยู่ได้หนูต้องพึ่งอำนาจบารมีของพี่สากนะ เงียบกริบเลยไม่มีใครเอาหนูเลย โอ้หนูจะต้องขอพึ่งอำนาจบารมีของพี่สากนะคะ เข้าใจไหม เข้าใจไหมหนูจะอยู่ในบ้านหลังนี้ได้หนูต้องขอบารมีพี่สากเข้าใจไหมเพราะทุกอย่างนี้พี่สากเขาสร้างไว้ หนูจะจงหองพองขนเข้าใจไหม เข้าใจไหมคะ อืม
เข้าใจค่ะเข้าใจค่ะ
<laughs>